สวัสดีครับ พวกเราชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มาแสดงเรื่องขุนช้างขุนแผนตอนกำเนิดพลายงาม
ผมชื่อเด็กชายยนต์รับบทเป็นนกยูงครับ
ผมชื่อเด็กชายธนวัฒน์ครับรับบทเป็นขรัวตาครับ
หนูชื่อเด็กหญิงปภาวรินทร์รับบทเป็นยายปลีค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงสุภารักษ์รับบทเป็นยายเปลและผู้พากย์ค่ะ
ผมเด็กชายฐิตินันท์รับบทเป็นขุนช้างครับ
ผมชื่อเด็กชายอภิชาติรับบทเป็นเด็กขโมยมะยมครับ
ผมชื่อเด็กชายสายรัตน์แซ่ซ้องรับบทเป็นเด็กขโมยมะยมครับ
ผมเด็กชายปภังกรรับบทเป็นผีพรายครับ
ผมชื่อเด็กชายปัญญากรแซ่ซ้ง รับบทเป็น ไก่กับ ช้างครับ
ผมชื่อเด็กชายชวิตรับบทเป็นขุนแผนครับ
ผมชื่อเด็กชายพุทธชัยรับบทเป็นสุนัขจิ้งจอกครับ
หนูชื่อเด็กหญิงภิญญาภัทรรับบทเป็นพลายงามค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงกัญญาภัทรรับบทเป็นย่าทองประศรีกับ หมอตำแยค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงญาริรัตน์ละอ้ายรับบทเป็นนางวันทองค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมและรับฟังได้เลยครับ
เบ่งจะเบ่ง
โอ๊ย
เบ่งอีกจ้า
โอ๊ย
ยินดีด้วยนะจ๊ะเจ้าได้ลูกชายจ้ะ
ลูกของข้าช่างน่ารักน่าชังข้าจะตั้งชื่อให้เจ้าว่าพลายงาม
9-10 ปีผ่านไปพลายงามเริ่มโตขึ้นหน้าตายิ่งคล้ายขุนแผนจึงทำให้ขุนช้างสงสัย
นับวันพลายงามยิ่งโตยิ่งหน้าเหมือนขุนแผนทั้งนิสัยและท่าทางแบบนี้ไม่ใช่ลูกข้าแน่
ขุนช้างจึงล่อพลายงามเข้าไปในป่าเพื่อทำร้าย
ๆพลายงามลูก
เจ้าพ่อ
ลูกไปดูนกดูไม้ในป่ากับพ่อไหม
ไปจ้ะ พ่อจ้านั่นอะไรจ๊ะ
นกจ้ะลูก
พ่อจ้านั่นอะไรจ๊ะ
กระรอกจ้ะลูก
โอ๊ยพ่อฉันทำไม โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ไอ้ลูกเวรเกิดมาเป็นลูกชู้อยู่บ้านข้าไปบ้านข้าจะล้มละลาย คนอย่างแกมันต้องตาย
โอ๊ยโอ๊ย
ขณะนั้นผีพรายที่ขุนแผนเลี้ยงไว้ จึงมาช่วยพลายงาม
ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวข้าจะช่วยเจ้าเอง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อย่าเศร้าไปเลย เดี๋ยวข้าไปบอกแม่เจ้าให้มารับ
หลังจากนั้นผีพรายจึงไปเข้าฝันนางวัน ทอง
ลูกเจ้าอยู่ในป่านะ ข้าก่อคาถาไว้ให้แล้วไม่มีใครเห็นแน่นอน
พอวันทองตื่นขึ้นมาจึงไปถามขุนช้าง
นี่ขุนช้าง เจ้าเห็นลูกข้าไหม
ไม่เห็นจ้ะ เห็นไปเล่นกับลูกอีปิ ลูกอีอึ่ง แถวป่าแถวนั้นมีคนบ้ายาอาจจะโดนทำร้ายแล้วล่ะมั้ง
ทำไมพี่ไม่ดูแลลูกให้ดีๆ ถ้าลูกเป็นอะไรไปพี่จะทำยังไง
อือพ่อขอโทษ พ่อน่าจะดูแลเจ้าดีๆ
หลังจากนั้นวันทองจึงได้ไปหาพลายงามในป่า
พลายงามอยู่ไหนลูก พลายงาม เจ้าอยู่ไหน ลูกเจ้าอยู่ไหนลูก ข้าหาเจ้าไม่เจอเลย พลายงามอยู่ไหน
วันทองได้ยินเสียงพลายงามร้องไห้จึงวิ่งไปหา
ลูก ที่จริงเจ้าไม่ใช่ลูกของขุนช้าง เจ้าเป็นลูกของขุนแผน ขุนช้างเลยเกลียดเจ้า
หลังจากนั้นวันทองจึงนำพลายงามไปฝากไว้กับขรัวตา
ข้าจะเอาลูกข้ามาฝากกับท่านให้ท่านเลี้ยงไว้
โอเค ข้าจะดูลูกเอง ช้าแต่ถ้าหาไม่เจอ
ขอบใจจ้า
หลังจากนั้นวันทองจึงกลับบ้านเพื่อไปเตรียมของให้พลายงาม วันทองได้เดินทางไปที่วัดเพื่อไปหาพลายงาม
สวัสดี สวัสดีจ้าผัวตา อันนี้เป็นข้าจะให้เจ้าไปอยู่กับท่านย่าที่กาญจนบุรี อยู่กับท่านต้องตั้งใจเรียน อย่าดื้ออย่าซนเชื่อฟังคำสั่งสอนด้วย และอย่าไปทะเลถลายล่ะ
จ้าแม่
นี่ของของเจ้า
ขอบคุณจ้า
หลังจากนั้นพลายงามได้เดินทางไปหาย่าทองประศรีที่กาญจนบุรี ระหว่างที่พลายงามเดินทางไปกาญจนบุรี ได้เจอไก่
พอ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 
เจอนกยูง
วีวีวีพอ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 วีวีวี
และเจอสุนัขจิ้งจอก พลายงามได้เดินทางไปเจอวัดร้างจึงได้เข้าไปนอนที่วัดร้าง พอตื่นมาพลายงามรู้สึกหิวจึงหยิบอาหารที่แม่เตรียมไว้ให้มากิน
หิวจังเลย อืมอร่อยจังเลย
พอกินเสร็จพลายงามได้เดินทางต่อ ได้ไปเจอเด็ก
นี่พวกเจ้ารู้จักบ้านย่าทองประศรีไหม
ข้ารู้จักสิ บ้านแกอยู่ไร่ร่วมอย่างแล้ว มะยมใหญ่แต่บ้านหมามาก กูไปขโมยบ่อยๆ แกคอยจับ ถ้าลูกใครไปเล่นแกเห็นเข้า แกจับมันทำยาฟาดกบาลหัว
พาข้าไปดูหน่อยสิ
ได้เลย
หลังจากนั้นพลายงามจึงพาเด็กไปขโมยมะยม
เดี๋ยวข้าปีนะ เจ้าคอยรับนะ
โอเค โยนลงมาเลย เดี๋ยวข้ารับเอง
อ่ะ นี่ อ่ะ
เดี๋ยวเจ้าไปเลยนะจ๊ะ หยุดร้องไห้เถอะจ้ะ
เอ๊ะ ทำไมข้าได้ยินเสียงมะยมตกล่ะ พวกเจ้าไปดูให้ข้าหน่อยได้ไหม
ได้จ้ะ มีเด็กมาขโมยมะยมจ้ะ
ไหนเดี๋ยวข้าไปดูเอง นี่เจ้าเป็นใครมาจากที่ใด
ข้าเป็นลูกแม่วันทองจ้ะ ข้ามาจากสุพรรณ
แล้วทำไมเจ้าถึงมาขโมยมะยมบ้านข้า
เพราะพ่อขุนช้างจะฆ่าฉัน แม่เลยให้ฉันอยู่กับย่าจ้ะ เอ๊ะนี่ย่าฉัน ฉันจะกลัวทำไมนะ ย่าฉัน ฉันหลานย่าเอง
ยังมาโกหกอีก
โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
ทันใดนั้นย่าทองประศรีได้เห็นแหวนในมือพลายงาม
นี่หลานข้าจริงๆด้วย ข้าขอโทษที่ข้าตีเจ้า เดี๋ยวข้าพาเจ้าไปหายา ยายพี่ยายเปจ๊ะ ไปนำยาให้ข้าหน่อยได้ไหมจ๊ะ
ได้จ้ะ
ย่าจ๊ะพ่อฉันอยู่ไหนเหรอจ๊ะ
พ่อเจ้า ติดคุกจ้ะ แล้วเจ้าไปไงมาไงถึงมาอยู่ที่นี่ได้ล่ะจ๊ะ
แม่ฉันมาอยู่กับย่าจ้ะ
แล้วทำไมแม่ของเจ้าให้เจ้ามาอยู่กับย่าล่ะ
พ่อขุนช้างจะฆ่าฉันจ้ะ
แหมไอ้ขุนช้าง นี่อาจจะมาฆ่าหลานข้า ข้าจะฆ่ามันให้ติดคุก ยายปียายเป เดี๋ยว บ่ายเย็นนี้มาช่วยข้าทำขวัญที
ได้จ้ะ
มานี่เร็ว พวกเองทำขวัญให้หลานข้าก่อนเลย เดี๋ยวข้าทำให้ทีหลังจ้ะ
ข้าขอให้เจ้ามีสุขภาพร่างกายแข็งแรง
แล้วเจ้าอยากเห็นพ่อเจ้าไหมล่ะจ๊ะ
อยากจ้ะ
ยายปียายเปจ๊ะช่วยไปเตรียมช้างและกับข้าวให้ข้าทีได้ไหมจ๊ะ
ได้จ้ะ
ได้จ้ะ
นี่จ้ะได้แล้ว
นี่จ้ะ นี่จ้ะได้
จ้ะจ้ะ
แล้วจ้ะ
ไม่จ้ะหลาน ไปจ้ะ
หลังจากนั้นย่าทองประศรีได้พาพลายงามไปหาขุนแผน
เจ้ารู้ไหมข้าพาใครมา
ใครจ๊ะ ทำไมน่ารักน่าชังจัง
ลูกเจ้าไง
สวัสดีจ้ะพ่อ
จ้ะ คุณแม่ครับ ฝากสอนวิชาให้พลายงามด้วย อยู่ที่ตู้ของลูก พวกตำราวิชาหนังสืออ่านเขียน
พ่อจ๊ะฉันขอมาอยู่กับพ่อได้ไหมจ๊ะฉันอยากอยู่กับพ่อ
ไม่ได้ อยู่ที่นี่มันลำบาก ไปอยู่กับย่าเถอะ ไปอยู่กับย่าให้ตั้งใจเรียน ให้ย่าเป็นคนสอนเรียนให้นะลูก ไปอยู่กับย่าอย่าดื้อล่ะ ฟังคำที่ย่าสอนด้วย
จ้ะพ่อ
อย่าลืมคำที่พ่อสอนนะลูก ไว้เจอกันใหม่นะลูกรัก
จ้ะพ่อ
หลังจากนั้นย่าทองประศรีจึงพาพลายงามกลับบ้าน
กลับบ้านกันจ้ะ
จบบริบูรณ์ พวกเราชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ขอขอบคุณครับ